สวัสดีครับ ต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวจากแหล่งข้อมูลกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสามก๊ก 2010 ตอนที่ 8เป็นตอนที่เข้มข้นมากเรื่องความสัมพันธ์กับการเมือง
ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้สถานการณ์การเมืองนี่ตึงเครียดสุดๆ เลยนะคะ ยุคที่ตั๋งโต๊ะมีอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาด สร้างความเดือดร้อนไปทั่วเลย
ครับ
ตัวละครหลักๆ ที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มีอ้องอุ่น ขุนนางที่ยังภักดีต่อราชวงศ์ฮั่น แล้วก็ตั๋งโต๊ะเอง ลิโป้ ยอดนักรบคนสำคัญ แล้วก็เตียวเสี้ยน หญิงงามที่เป็นเหมือนศูนย์กลางของเรื่องราวตอนนี้เลยค่ะ
ใช่ครับ เป้าหมายเราวันนี้ก็คือจะมาลองกลั่นมาสกัดประเด็นสำคัญสำคัญจากตอนนี้กันทำความเข้าใจแผนของอ้องอุ่นว่ามันเป็นยังไงกันแน่ และมันส่งผลกระทบยังไงโดยเฉพาะกับลิปโปแล้วก็เตียวเซียน
ได้เลยค่ะ เริ่มกันที่เตียวเซียนก่อนดีไหมคะ คือนางเป็นหญิงสาวที่จริง ๆ ชาติกำเนิดสูงส่งนะ แต่ว่าครอบครัวก็ถูกทำลายไปในยุคบ้านเมืองวุ่นวาย อ้องอุ่นก็เลยได้ช่วยไว้แล้วก็เลี้ยงดูเหมือนลูกสาวแท้ๆเลย
อ๋อครับ แล้วก็อ้องอุ่นนี่เองที่เป็นคนพาเตี่ยวเซียนไปเจอกับลิโป้ในงานเลี้ยงส่วนตัวใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ แล้วลิโป้นี่คือแบบตกหลุมรักตั้งแต่แรกเห็นเลยว่ากันอย่างนั้นนะคะ ถึงกับเอ่ยปากขอมั่นหมายนางกับอ้องอุ่นเลยทันที
โห เร็วมาก
ค่ะ
แล้วฝั่งเตียวเซียนเองก็ดูเหมือนจะมีใจตอบกลับไปด้วยนะครับ มีการมอบปิ่นปักผมให้ลิโป้ไว้เป็นที่ระลึกด้วย
ฟังดูดีเลยนะคะ เหมือนเป็นจุดเริ่มต้นเรื่องรักโรแมนติก อองอุ่นปักตอบตกลง เหมือนจะ happy ending
ตอนแรกก็ดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้นครับ แต่ว่าเบื้องหลังคำสัญญานั้นอ่ะมันมีแผนซ้อนอยู่อีกชั้นหนึ่ง คือพอให้คำมั่นกับลิโป้เสร็จ องอุ่นก็ไปคุยกับเตียวเซียนตามลำพัง เปิดเผยแผนที่แท้จริง
แผนที่ว่านี่คืออะไรครับ
คือเขาต้องการใช้ความงามของเตียวเซียนนี่แหละครับ เป็นเครื่องมือเพื่อกำจัดตั๋งโต๊ะที่เขามองว่าเป็นตัวปัญหาของบ้านเมือง แผนนี้ที่เราเรียกกันว่า แผนสาวงามหรือ Beauty Trap นั่นแหละครับ อ๋อ ใช้ผู้หญิงเป็นเหยื่อล่อว่างั้นเถิด แสดงว่าอ้องอุ่นมองขาดเลยว่าตั๋งโต๊ะต้องหลงเตียวเซียนแน่ๆ แล้วลิโป้เนี่ยนิสัยห้าวห้าวหวงของรัก ต้องไม่ยอมแน่ๆ
ถูกต้องค่ะ เขาวางแผนไว้เลยว่าจะมอบเตียวเซียนให้ตั๋งโต๊ะก่อน เชื่อว่าตั๋งโต๊ะจะหลงใหลมากๆ ทีนี้พอลิโป้รู้เรื่องเข้าด้วยนิสัยขี้หึงรักศักดิ์ศรี ก็จะต้องโกรธแค้นตั๋งโต๊ะแน่
ทั้งๆที่ตั๋งโต๊ะก็เหมือนพ่อบุญธรรมของลิโป้เองด้วยนะ
ๆ ใช่ค่ะ จุดนี้สำคัญมาก คือจะทำให้สองคนนี้แตกหักกัน อาจจะถึงขั้นฆ่ากันเองเลย อองอุนก็วิงวอนขอให้เตียวเซียนเสียสละเพื่อบ้านเมือง
โห เป็นแผนที่เสี่ยงเหมือนกันนะ แล้วเขาเดินเกมยังไงต่อครับ หลังจากคุยกับเตียวเซียนแล้ว
เขาก็เชิญตั๋งโต๊ะมาที่บ้านค่ะ อ้างว่าอยากให้มาชมดอกเมยสวยๆ อะไรแบบนี้ พอได้จังหวะก็แนะนำเตียวเซียนให้รู้จัก
แล้วตั๋งโต๊ะก็กิดกลับเลย
ตามคาดเลยค่ะ ตั๋งโต๊ะนี่ตะลึงในความงามของนางทันทีเลย
แล้วอองอุนเสนอที่ตรงๆเลยไหมครับ ว่ายกให้
ไม่เชิงค่ะ เขาใช้เล่ห์เหลี่ยมนิดหน่อย คือแซงทำเป็นเสนอว่าหญิงงามขนาดนี้เนี่ย น่าจะถวายตัวเข้าวังหลวง เป็นสนมฮ่องเต้ไปเลย
อ๋อ รู้อยู่แล้วว่าตั๋งโต๊ะต้องอยากได้เอง
ใช่ค่ะ เขารู้ว่าตั๋งโต๊ะต้องเก็บไว้เองแน่ๆ แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริง ๆ ตั๋งโต๊ะก็เห็นด้วย แล้วก็แบบอยากจะรับตัวนางไปทันทีคืนนั้นเลย อองอุนก็พยายามถ่วงเวลานะคะ อ้างเรื่องธรรมเนียมประเพณี แต่ตั๋งโต๊ะก็ไม่ยอมจะเอาไปให้ได้
ตั๋งโต๊ะนี่ก็นะครับ แล้วทางลิปโป้ล่ะครับ รู้เรื่องได้ยังไง และปฏิกิริยาเป็นยังไงบ้าง
พอลิปโป้รู้เรื่องก็รีบมาหาอองอุนเลยค่ะ แต่อองอุนก็บ่ายเบี่ยงไป บอกว่าเนี่ย ตั๋งโต๊ะเป็นคนสั่งให้นำตัวเตียวเสียนเข้าวัง ตัวเองเป็นขุนนางผู้น้อย ขัดคำสั่งไม่ได้
อ้าว โยนไปให้ตั๋งโต๊ะเฉยเลย
ค่ะ แล้วก็ยังเตือนลิปโป้ด้วยนะว่า ตอนนี้เตียวเซียนกำลังจะเป็นคนของวังหลวงแล้ว ไม่ควรไปยุ่งเกี่ยวอีก
อืม โอ้โห บีบคั้นหัวใจสุดๆเลย ทั้งลิปโป้ทั้งเตียวเซียน เตียวเซียนเองก็คงลำบากใจมากนะ ต้องเลือกระหว่างความรักกับแผนของอ้องอุนเพื่อบ้านเมือง
ใช่ค่ะ สถานการณ์มันซับซ้อนมากจริง ๆ เตียวเซียนก็ยืนยันกับลิโป้นะคะว่าใจนางเนี่ยมีแต่เขาคนเดียว ส่วนลิโป้ก็คือเจ็บปวดมาก ถึงขนาดไปคุกเข่ารอหน้าจวนตั๋งโต๊ะเลยนะ เพื่อจะทวงถามเรื่องนี้
แล้วตั๋งโต๊ะว่าไงครับ
สุดท้ายตั๋งโต๊ะก็ออกมาเจอค่ะ แต่ก็ปฏิเสธสิทธิ์ของลิโป้ไปเลย อ้างว่าได้ทูลเรื่องเตียวเซียนต่อฮ่องเต้ไปแล้ว แล้วก็ยังเสนอสนมคนอื่นให้ลิโป้แทนอีก
โอ้โห เหมือนราดน้ำมันลงกองไฟเลย
ใช่เลยค่ะ เป็นการตอกย้ำความขัดแย้งที่อ้องอุนต้องการให้เกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์แบบเลยค่ะ
สรุปแล้วแผนของอองอุนก็คือสำเร็จไปขั้นหนึ่งแล้ว ในการสร้างรอยร้าวใหญ่ ๆ ระหว่างตั๋งโต๊ะกับลิโป้ โดยใช้ความรัก ความงาม เป็นเครื่องมือทางการเมือง
ถูกต้องค่ะ เรื่องราวตอนนี้มันฉายภาพความขัดแย้งที่รุนแรงมาก ไม่ใช่แค่ระหว่างคนสองคน แต่มันคือความขัดแย้งในใจของแต่ละตัวละครด้วย ทั้งเรื่องความภักดี ความรักส่วนตัว หน้าที่ต่อบ้านเมือง มันนำไปสู่ทางเลือกที่ยากลำบาก แล้วผลลัพธ์ที่ตามมาก็ใหญ่หลวงจริง
ครับ แล้วทั้งหมดนี้มันบอกอะไรเราหรือว่าทิ้งประเด็นอะไรให้เราคิดต่อได้บ้างครับ จากเรื่องราวตอนนี้
ค่ะคำถามที่น่าสนใจมาก ๆ แล้วก็ยังแบบสะท้อนมาถึงปัจจุบันได้อยู่เสมอก็คือ อะไรคือราคาที่แท้จริงที่เราต้องจ่ายกันแน่ เมื่อความรู้สึกส่วนตัวหรือว่าสายสัมพันธ์ หรือแม้กระทั่งชีวิตคนคนหนึ่งเนี่ยถูกเอามาใช้เป็นเครื่องมือเพื่อเป้าหมายที่ดูยิ่งใหญ่กว่า อย่างคำว่าประโยชน์ส่วนร่วม หรือความสงบสุขของบ้านเมือง
อืม
จุดที่พอดีมันอยู่ตรงไหน แล้วใครเป็นคนตัดสินว่าแบบไหนถึงจะเรียกว่าคุ้มค่า ก็น่าจะเป็นประเด็นที่น่าเก็บไปคิดต่อไปได้อีกยาวเลยค่ะ